ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห่อรับงานได้ทุกจังหวัด ทั่วประเทศบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง95%ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร081 440 3952โทร090 409 4788รับงานได้ทุกจังหวัดโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบ อบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะสำนักงานร้านช่างปรีชาปากเก้เลขที่109ทับ388หมู่1หมู่บ้านทัญพฤกษถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110